ความคืบหน้ากรณีมีการปะทะกันระหว่างฝ่ายเจ้าหน้าที่กับผู้ชุมนุมต่อต้านเจ้าอาวาสวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรที่ไม่ยอมให้เจ้าอาวาสองค์ใหม่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น ล่าสุดวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 นายพยนต์ อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเปิดเผยว่า ยังมีชาวบ้านกลุ่มที่คัดค้านเจ้าอาวาสองค์ใหม่อยู่ภายในวัด ซึ่งประตูวัดบางคลานเปิดอยู่จริง แต่เจ้าอาวาสองค์ใหม่และไวยาวัจกรเข้าไป กลุ่มคนที่คัดค้านก็จะขวางไม่ให้เข้า อีกทั้งยังได้รับรายงานว่ามีของกลางที่ใช้ทำร้ายเจ้าหน้าที่ซุกซ่อนอยู่ภายในวัด ตนจึงอยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม และเร่งจับตัวผู้ก่อเหตุที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ให้หมด เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง อย่าให้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย หลังพบว่าผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างการประกันตัวในชั้นศาลก็ยังเข้ามาอยู่ในวัดอีก อย่างไรก็ตามนายพยนต์ระบุด้วยว่า ขณะนี้ตำรวจส่งฟ้องคดีชายชุดดำแล้วทั้ง 21 คน เหลือ 2 คนคือ นายกิตติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา และนายดุสิตคำศิลา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลบึงนาราง จังหวัดพิจิตร ซึ่งตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเตรียมส่งฟ้องศาลต่อไป ทางด้านพระครูสิทธิวรากร เจ้าอาวาสวัดบางคลานองค์ใหม่กล่าวว่า สาเหตุที่ตนถูกต่อต้านจากคนในวัด เนื่องจากมีหลายคนถูกแจ้งความดำเนินคดี และเกรงว่าตนเองจะเข้าไปตรวจสอบเงินวัดที่หายไป